คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ เอฟ ซี พอพารวยนะครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ครับ พบกันเช่นเคยครับ แนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทางฮานอยและลาวพัฒนานะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันพฤหัสเนาะ หวยวันพฤหัส น่าจะเบิ้ลนะครับ ก่อนจะพบแนวทางวันที่ ยี่สิบห้า ครับ เรามาสรุปแนวทางในรอบของวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ บนมา ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เราก็มาตัวตรงนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ล่างมา เก้า ห้า นะครับ เก้า ห้า เรามาตัวกลับเนาะ เก้า ห้า ห้า เก้า นะครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษนะครับ เบิ้ลมาครับ สายเบิ้ล แต่มา เบิ้ลหน้าเนาะ ศูนย์ ศูนย์ หก ครับ ศูนย์ หก ก็มาตัวตรง ล่างมา เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ไม่วาง เป็นไงล่ะ เรียบร้อยวาง หนึ่ง แปด ก็หลุดไป ถัดมาเป็นฮานอยรัฐบาลนะครับ หรือที่เรียกกันว่าฮานอยปกตินะครับ บนมา แปด ห้า หก แปด ห้า หก ไม่ได้วางเนาะ ห้า หก ก็หลุดไปเสียดายไม่วาง ล่างมา สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ก็หลุดไปไม่วาง เสียดายเลย ปิดท้ายด้วยฮานอย วี ไอ พี นะครับ บนมาเลขหามเนาะ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม ก็เรียบร้อยไม่วาง ล่างมา ห้า หนึ่ง นะครับ ห้า หนึ่ง มาตัวกลับนะครับ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า มาตัวกลับ มาตัวกลับนะครับ รอบสองทุ่มเป็น รัฐบาลเพื่อนบ้านริมฝั่งโขงนะครับ เป็นลาวพัฒนานะครับ โอ้ ให้เฉียดไปตัวเดียวเอง แต่ว่าให้ไม่หมดเนาะ ให้ไปสี่ สี่คู่ แต่คู่นี้ไม่หยิบไปด้วยก็พลาดไป เรียบร้อย แต่ในตารางนะครับ ในตาราง สอง แปด นะครับ มานะ ลาว สอง แปด มาครับ ในตารางเนาะ ก็ สอง แปด ตรงๆนะครับ ก็เฮงก็ปังไป คนที่ดวงดีก็ยินดีด้วยครับ ไม่เป็นไรสำหรับฮานอยนะครับ พรุ่งนี้ยังมีเสมอใจเย็นๆ เอฟ ซี ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ สำหรับแนวทางของ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เลขสูตรวางให้วินได้นะครับ ล่างบน สอง ตัวจับวินได้เลย เบิ้ลวาง สาม ชุดครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง แปด แปด นะครับ ส่วนเด่นนั้นก็ตามนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันในห้องแชทอีกทีหนึ่งในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ อย่าลืมนะครับ กลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มปิดนะครับ เข้าฟรีตลอดชีพครับ แค่ทักแชทแอดเฟซมานะครับ บอกว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เนาะ มีเลข นี่ให้นะครับ มีเลข เด่นนอกตารางอีกชุดหนึ่งให้นะครับ ก็ยังไงก็ลอง แอด เฟซบุ๊ก มานะครับ แล้วก็ <coughs> ทักแชทมาว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เข้าฟรีแล้วก็อยู่ฟรีตลอดชีพนะครับ สำหรับแนวทางของวันที่ ยี่สิบห้า นี่ก็ น่าจะเบิ้ลครับ ฮานอย วี ไอ พี กับ เฉพาะกิจ แล้วก็ปกติเนี่ยน่าจะเบิ้ลนะครับ เอ่อ ฮานอย เฉพาะกิจเนี่ยน่าจะเบิ้ลหน้านะครับไอ้น่าจะเบิ้ลบนนะครับ น่าจะมาเบิ้ลบนเนาะ ส่วนฮานอยปกติเนี่ยน่าจะล่างน่าจะเบิ้ลครับ พร้อมทั้งฮานอย วี ไอ พี เนี่ยล่างน่าจะเบิ้ลแน่นอนครับว่าเลขนำเบิ้ลมาสองวันซ้อนแล้วยังไม่เบิ้ลเลยนะครับ แต่ช่วงนี้หวยมันจะค่อนข้างหามกับเรียงเยอะนะครับ ก็ต้อง ใจเย็นๆนะครับ สำหรับลาวพัฒนาคนที่เฮงที่ปังก็ยินดีด้วยนะครับ ก็เฮงๆปังๆกันไปนะครับ ยังไงก็ฝาก YouTube นะครับ ช่องพอพารวยนะครับ แนวทางหวยมีให้ทุกวันลงให้ทุกวันนะครับ ทุกหวยนะครับ ไม่มีเว้นหวยเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกยอดวิวทุกแชร์นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ ติดตามแล้วก็แชร์ออกไปเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงถูกหวยรวยเงินทุกคนครับ พบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนเฮงๆมั่นๆสวัสดีครับ